สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping
เล ดี้ ปิ๊งปิ๊ง
โอ้โห เป็นรายการที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ผู้หญิงสุภาพสตรีสุภาพบุรุษทุกท่านเนี่ยดูกันให้เต็มที่
เอ๊ะผู้หญิงกับสุภาพสตรีนี่เหมือนกันนะครับ
อันเดียวกันเลยแต่ไพเราะไพเราะมากขึ้น
ครับมันปิ๊งมากนะฮะ มันปิ๊งมาก
ใช่ใช่คือเอาเป็นว่าถ้าใครที่ติดตามชมรายการแล้วนะคะ จะบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนพลิกชีวิต พลิกชีวิตขนาดไหนเนี่ยต้องติดตามอ่ะ
ใครซักผ้าอยู่หยุด
หยุด
<laughs> ใครทำอะไรอยู่หยุด
เอาจริงๆเพราะของดีอยู่ข้างหน้าแล้วคุณจะทำอะไรทำไมในเมื่อของดีอยู่ข้างหน้าคุณต้องหยุดดูเลย
พลาดไม่ได้ อ่า เอ้วันนี้ผมไม่เข้าใจคอนเซปต์ของเรานะครับรายการ Lady Pink นี่
ทำไม คะ
คือแขกรับเชิญของเราวันนี้
ทำไมคะ ค่ะก็ต้องสวย
คือเรียกร้องอีกแล้วแต่วันนี้เขาจะไปเอาคนผิดมาหรือเปล่า
ใช่ ไม่ผิดสิคือแน่นอนคอนเซปต์เราต้องสวยต้องสุขภาพ
เมาเมา
ฮะ
ดี
เหรอ
ใช่
ก็โอนะ
เอาโอสิแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากบุคคลท่านหนึ่งค่ะคือแบบว่าท่านนี้เนี่ยนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลเรา
ตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จแล้วล่ะเพราะว่าเขาใช้แล้วเขาไปบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อเพื่อนๆแล้วกลุ่มของเขาก็ขยายกว้างอะขยายกว้างมากขึ้นมากขึ้นก็เลยก็นี่ก็เป็นเจ้าแม่แล้วล่ะ
จริงป่ะ อืม อ่า นั่นไง
เป็นเจ้าแม่ของแบบว่า เสริมอาหารพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรประมาณนี้เพราะทุกคนรู้จัก
ใช่ไหม เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ฮะ
เขาเป็นใครแนะนำให้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นใครแต่เขานอนอยู่ข้างๆผมตลอดเวลา
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากพี่ยุ้ยคนึงนิตนะคะและคุณจิรชญาค่ะสวัสดีค่ะ
คือ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ยุ้ยทางซ้ายคุณจิรชญาทางขวาอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นี่พี่ยุ้ยนะคะภรรยาคนไทยนั่นเอง
นี่ต้องลุกพอลุกต้องบอกพี่กันนะลุกปุ๊บหงายตีสะบัดกลับเลยนะ
โอ้ยไม่นี่จะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวมากกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้น้ำหนักประมาณ100เกือบ10กิโลค่ะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เหลืออะไร
ตอนนี้คือลงมาเรื่อยๆอะนะคะก็อยู่ที่ประมาณ100ถ้วนค่ะ
100 ถ้วน
นี่ เกือบ10
คือเดี๋ยวจะบอกน้องป้ออย่างนี้นะครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ตัวเป็นตัวเว็บตัวอาหารเสริมที่ลดน้ำหนัก
โลนะ ค่ะ ลด ใช่
แต่แล้วแต่คนที่รับประทานถูกกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
บางคนรับประทานถูกเขาก็ลดลงลดลงนะครับ
ถูกต้องเพราะมันช่วยในเรื่องความกระชับไง
ใช่ความกระชับของร่างกาย
ปรับฮอร์โมน
แต่ไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่แบบว่าลดความอ้วนเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเราซื้อไปรับประทานเพราะฉันอยากจะผอมแล้วกินไปแล้วอ้าวไม่เห็นจะผอมไม่เห็นจะ
ใช่ ถูกต้อง มันแล้วแต่คนนะ
ลดเลย อันนี้คือบอกไว้ก่อนมาแล้วแต่คน
แต่อันเนี้ยเขาบอกว่ามันคือผลพลอยได้
ใช่ครับ
จริงๆแล้วหลักๆก็คือเรื่องของระบบภายในผู้หญิงนี่แหละ
คือน้อง
เอก็ได้ค่ะ
น้องเอ๋คือรับประทานคือถูก
ค่ะ คาราพาส
กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คาราพาส
แล้วพี่ยุ้ยคะไปเจอเขาได้ยังไงคะเนี่ยเขามีปัญหาอะไรทำไมเรา
เขาเดินอยู่แถวแถวถนน
ก็คือน้องๆเขาก็ดูเรื่องดูแลเรื่องเงินให้พี่ก็คืออยู่ในทีมเดียวกันในกลุ่ม
<laughs> มีแผ่นซีดี อยู่ข้างหลัง
โอ้อยากมีคนดูแลดูการเงินเพิ่มอีกสักคนไหมคะ <laughs> ดูอย่างเดียวนะคะ
ที่ดูแลเรื่องการเงิน จ้าจ้าได้เลยได้เลย แล้วก็คือ น้องเอ๋เนี่ยเขามีปัญหาก็คือ
คือ
ค่ะ
แบบคือพอเอาไปทานคนนั้นคนนี้คือได้ผล
อ๋อ
เริ่มมีน้องอีกคนนึงผิวพรรณดีขึ้นคนนี้ก็คุยเรื่องตกขาวเรื่องอะไรน้องเขาได้ยินก็โอเคเริ่มสนใจ
อ๋อ
ก็เข้ามาคุยกับพี่ยุ้ย
คือได้ยินว่าเราคุยกันอยู่กับคนที่เขาทานแล้วเขาด
ใช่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 ที่ทานอียู่แล้วดี
ค่ะ
น้องเขาก็เริ่มสนใจ
อ๋อ
ก็เริ่มคุยกัน
ใช่ค่ะ
ว่ามีปัญหาอะไรน้องเอ๋เล่า
ค่ะก็คือจะเห็นทางพี่ยุ้ยเนี่ยอยู่บ่อยๆก็คือรู้สึกว่าพี่ยุ้ยจะแบบ ดูผิวดูใสขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเจนมากอะนะคะแล้วก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งที่สนิทกับพี่ยุ้ยมากก็คือแต่คือเป็นพี่รุ่นพี่ของเอเนี่ยค่ะก็คือหน้าเขาก็จะใส
ค่ะ อืม
ดูแบบใสขึ้นมากอะค่ะก็เลยบอกเอ้ยทานอะไรอยู่ก็คือเขาก็เลยแนะนำ
ค่ะ อ้อ
ทำอะไรกัน
ตัวคาร่าพลัส
โอ้
ทานอะไรกันอะไรอย่างนี้
ให้เอทานเอทาน
ค่ะ
ใช่
เอก็ คือตอนแรกอยากผิวใสมากก็คือรู้สึกว่าหน้าตาคือผิวมันเนียนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูทาแป้งติดหน้าขึ้นนะคะ
อา
จริงๆน้องเขาคล้ำนะคล้ำกว่านี้
แล้วก็ ก่อนหน้านี้จะ
จริงเห
นะคะ
ดำ
รอ
คืออ้วนดำอะค่ะเป็นคนอ้วนดำอยู่แล้วว่า
ใช่
ก็ต้องค้ำแน่นอนเราเดินมันต้องใช้ไม้ค้ำอ่ะ
ผิวจะขำ
ไม่ใช่คล้ำแบบผิว
<laughs> พอเดินไม่ไหวนะ
ผิวผิว
แทนผิวแทน
ผิวคล้ำนะ
ผิว
ค่ะ
ผิว
คล้ำ
ก็คือทานแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณมันเริ่มมีคนทักเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
ดูไปทำอะไรมาหน้าดูใสขึ้นนะ
คือมันเปลี่ยน
ค่ะ
ดูเปลี่ยนแปลงขึ้น
ไป
อ๋
นะคะแต่
อืม
อ
ผลพลอยได้ที่ได้รับจากหน้าผิวใสแล้วคือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องตกขาว
ค่ะ
คือตกขาวผิดปกติอะค่ะ
ค่ะ
ทานยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆก็หายสักพักหนึ่งกลับมาเป็นอีกก็รู้สึกรำคาญใจมาก
ค่ะ
แต่พอมาทานตัวนี้ด้วยแล้วผิวมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตรงนั้นก็หายไปเลย
อ๋อ
อืม
ตกขาวเป็นปกติ แล้วประจำเดือน
คือตรงนั้นนะยังอยู่แต่ไอ้ตรงขาวนะหายไป
ยังอยู่ แต่ว่าตกขาวมันเป็นปกติแล้วอะค่ะ
โอ้ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ผิดปกติแล้ว
หายไปไม่ใช่ตรงนั้นหายไปเลย <laughs> ตรงนั้นอยู่นะฮะ
อย่างนั้นยังอยู่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขกับเรื่องตรงนั้นด้วยมันช่วย
อ่าแล้วแฟนเป็นไงฮะแฟนบอกว่าไง
แฮปปี้ค่ะ
happy นะครับ
ค่ะ
happy birthday เลยนะฮะ
มันดี มันใช่ทุกวันเลยค่ะ happy birthday
อ้า ว
โอ้โห
แล้วก็นอกจากตรงนั้นแล้วนะคะรู้สึกว่าผิว ที่จุดซ่อนเร้นนะคะ
ค่ะ
ขาวขึ้นคือเดิมมีปัญหาเรื่องตรงคอตรง
ข้อพับข้อพับ
รักแร้นะคะคือเป็น
อ่า
ตามจุด
คนอ้วนอยู่แล้วอะค่ะต้องมีปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว
เออ
การเสียดสีไงกล้าม
รู้สึกว่า
มันจะทำให้
เนื้อเสียดสีมันจะ
มันดีขึ้น
คล้ำใช่
น้องก็จะกังวล
คล้ำดำ
ไหม
เรื่องรักแร้มากเพราะรักแร้เขาจะคล้ำมาก
อ๋อ อ๋อ
แล้วคือเห็นชัดเจนมากว่ารักแร้ขาวขึ้น
อ๋อ อ๋อตามข้อพับตามรักแร้คือจะขาวขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ขาวขึ้นค่ะ
แล้วพวกกลิ่นอะไรเงี้ยมันดับกลิ่นเลยไหม
ค่ะไม่มีกลิ่นปกติค่ะหอมขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ อา
อันนี้ต้องเอาละ
เขาบอก เอาอย่างนี้
เขาบอกมา
เขาบอกว่าอย่างนี้
เออ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะข้างๆป้องเนี่ยก็รู้สึก
รู้สึกได้จริงๆ
เขา อาจไม่รู้สึกด้วยตัวเองคนฝั่งตรงข้ามอะเขารู้สึก
ก็โอนะ
อะไรหอมอะไรหอม
ฮะ
อะไรหอม
อืม
อะไรเล่า
อืม
<laughs> อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาโทรมายังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่ยุ้ยเหตุการณ์มันคือยังไง
เนี่ยคือพี่อะทานแล้วคือตัวเขาเองเนี่ยเขาไปที่กอง
จ้า พี่ทานแล้วเขาอะใช้
เขาเป็นคนใช้ ทีนี้เขาก็ไปพูดกับน้องๆในกองถ่ายบอกว่า
เขาพูดว่าอะไรฮะ
เอ้ยเนี่ย
เฮ้ยทำไมจิมมี่หอมจัง
พี่อะการันตีนะเพราะว่าพี่ยุ้ยอะเขาเป็นคนกินแต่พี่เป็นคนใช้นะเว้ยคือพูดกับน้องน้องๆบอกว่าแล้วมันอะ
เออ เออ
หอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาหาพี่บอกพี่ยุ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าพี่แบบอายมากเลยแบบโอ้โห
อือฮะ
เป็นฝรั่งเลยจิมมี่หอม จิมมี่หอมงี้เอาเป็นว่าใครที่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มั่นใจนะเวลาอยู่กับแบบว่ากับแฟนกับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจค่ะรพัฒน์เนี่ยช่วยเรื่องกลิ่นนะจ๊ะจะบอกให้
อ่าฮะ ถูกต้อง
ใช่ confirm เลยค่ะจริงๆ
confirm ไหมคะคนใช้
หอมสะอาด
<laughs> สายยันเข้าอีกแล้ว
<laughs> เออไม่พูดถึงน้องเอ๋อีก
ค่ะ
ไปไงตอนนี้เราลดไปกี่กิโลครับ
ตอนนี้ก็ลงมาได้ตอนนี้อยู่ที่100ถ้วนนะคะ
100ถ้วน
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ควบคุมอาหารอยู่ด้วยแต่ว่าคือทานตัวดีท็อกด้วย
ลดไป10 ประมาณ10 โล อ่า อ่า
ช่วยของเรื่องระบบขับถ่ายอะค่ะ
อ๋อคุณทานซันพาวเดอร์ด้วยอ๋
ทานคู่กันนะคะทาน
ซัน
อ
คู่กัน
พาวเดอร์ทานแล้วเราเป็นไงบ้าง
นี่แสดงว่าถูกต้องนะทานถูกต้อง
อืม
ใช่ตามสูตรเลยอ่ะ
คือ คือก่อนหน้านี้เป็นคนที่ท้องผูกอะค่ะ
ค่ะ
แต่พอทานตรงนี้แล้วรู้สึกมัน ออกมาง่ายมากอะค่ะ
ทำให้เราจิตใจหรือว่าอะไร
อ่า
แล้วรู้สึกว่าจิตใจคือ
มันดีไหม
จะเป็นคนที่หลับอารมณ์นี่จะปรับอารมณ์เรามากเลยนะคะปกติเป็นคนที่
อารมณ์อะไรต่างๆอ่า ขี้หงุดหงิดง่ายๆตกมาอ๋อ
ตกเพื่อนเพื่อนชอบว่าตกมันนะคะ <laughs> คือจะเหวี่ยงอะค่ะก็คืออารมณ์หงุดหงิดง่าย
ของเรา เป็นพังเราไม่ได้เป็นพายนะฮะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ
เอ๊ะ
ทานเข้าไปปุ๊บ
ไอ้ยังไง
เอ๊ะยังไง พังนี่ก็ ความหมายเดียวกันนะ
<laughs> ถ้าเหวี่ยงไปตรงไหนก็พังตรงนั้นนะ